นอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชาชนแล้ว ยังเป็นมาตรการที่จะช่วยเพิ่มกำลังซื้อ กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก กระจายรายได้สู่ท้องถิ่น แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการรายย่อย เอส เอ็ม อี ในช่วงปลายปีอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ แล้วก็โครงการนี้จะดำเนินการนะคะภายใต้นโยบายก็คือ Quick Big Win ค่ะผู้ฟัง หรือว่า Quick นี่ก็คือทำเร็วอ่ะผู้ฟังนะคะ ก็ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอ่านะคะ คุณก็ประชาชนก็คุ้นเคยแล้ว สามารถมาใช้กับคนละครึ่ง plus ได้ทันที ส่วน Big ก็คือเป็นเงินเม็ดใหญ่ค่ะผู้ฟัง คือ Quick Big Win ไงค่ะผู้ฟัง Quick ก็บอกว่าแล้วว่ารวดเร็วค่ะ คุณใช้แอปพลิเคชันที่คุณเคยได้เลย ส่วน Big ก็คือว่าเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ ก็คือใช้งบประมาณเนี่ย สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะผู้ฟัง จากงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ สองหมื่นห้าพัน ล้านค่ะ แล้วก็งบกลาง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน รวมกันก็คือสมทบจากประชาชนอีกรวมแล้ว สี่หมื่นสี่พัน ล้านค่ะ ก็จะมีเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจเนี่ยรวมแล้วเบิ้ลไปสองเท่าค่ะ ก็คือ แปดหมื่นแปดพัน ล้าน คือของรัฐเนี่ย สี่หมื่นสี่พัน ใช่ไหมคะผู้ฟัง แล้วก็ถ้าสมมติมีการใช้เต็มวงเงินจริงๆเนี่ยก็บวกมาอีกเท่าตัว ก็เป็น แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะนะคะ อืมอันนี้ก็จะเป็นเงินหมุนอยู่ในระบบค่ะ แล้วก็ถ้าไปรวมกับเงินที่เติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ อีก สองหมื่นสามพัน ล้านค่ะ ก็จะทำให้มีเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจรวมประมาณแสนล้านบาทในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมค่ะ รัฐมนตรีคลังเขาคาดการณ์นะคะว่าทั้งหมดนี้นะคะทั้งการเติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็โครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยจะช่วยกระตุ้น จี ดี พี ผู้ฟัง ได้ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกับการคาดการณ์เดิมนะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสุดท้าย จี ดี พี ก็จะขยายตัวไปอย่างน้อย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่านี่ก็คือ สอง มาตรการ แต่รัฐบาลจะมีมาตรการอื่นออกมาเพิ่มทุกสัปดาห์ ส่วนวินตัวสุดท้ายวินอ่าอันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ประชาชนทั่วไปพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการ Micro เอส เอ็ม อี จะได้รับประโยชน์แล้วก็ช่วยทำให้เกิดการ กระจายตัวทางเศรษฐกิจไปทั่วประเทศค่ะผู้ฟังอ่ะอันนี้ภาพรวมทั้งหมดนะ ดังนั้นย้ำนะคะ เอามาสรุปกันสักนิดหนึ่งไหมสั้นๆง่ายๆเลย ใครได้สิทธิ์บ้างก็คือคุณต้องสัญชาติไทย อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชน ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการของรัฐ สิทธิ์ที่จะได้รับคนที่ยื่นแบบภาษีก็จะได้ สองหมื่นสี่พัน เออขออภัยค่ะโทษที สองพันสี่ร้อย ขออภัยขออภัย สองพันสี่ร้อย บาท ส่วนคนที่ไม่ยื่นก็คือธรรมดานี่แหละ คุณไม่ได้อยู่ในระบบภาษีก็ได้ไป สองพัน ค่ะอ่าใช้สิทธิ์ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคน เงื่อนไขการใช้สิทธิ์นะผู้ฟังใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกายนก่อนเวลา ห้าทุ่มของวันนั้นก็คือ สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วก็ใช้สิทธิ์ร้านค้าที่ร่วมรายการได้ตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มของทุกวันค่ะส่วนประเภทสินค้าที่สามารถซื้อได้ทั้งสินค้าและก็บริการนะมีอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปบริการนวดด้วยเผื่อใครจะนวดก็สามารถ ใช้ผ่านคนละครึ่ง plus ได้นะคะสปาทำเล็บทำผมบริการขนส่งสาธารณะก็สามารถซื้อสินค้าบริการได้นะร้านค้าที่เข้าร่วมค่ะสามารถซื้ออาหารเครื่องดื่มจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะผ่านผู้ให้บริการระบบขนส่งอาหารหรือว่า Food Delivery อ่ะมุ้งฟังออของของบ้านเรามีอะไรบ้างก็แล้วแต่ของตรังก็ก็เกือบทุกค่ายเนาะก็คุณสามารถใช้ Food Delivery Platform ได้นะที่เขาเข้าร่วมโครงการนะเช่นสมมติว่า Grab เข้าร่วมโครงการคุณก็สามารถนี่แหละคนละครึ่งเนี่ยผ่าน Grab เคยใช้ใช่ไหมคะก็คล้ายๆกับคนละครึ่งคราวที่แล้วนั่นแหละนะคะก็คือเขาจะมีแบบฟอร์มแล้วก็โอนไปที่ธนาคารเออประมาณนั้นนะคะก็ใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะทั้งนี้รัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนเงินในส่วนค่าอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเท่านั้นนะคะไม่รวมค่าจัดส่งหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะเฉพาะค่าอาหารนะเข้าใจใช่ไหมคะแต่ถ้ามีค่าจัดส่งเนี่ยอันนี้คุณก็ต้องเหมือนกับว่า ออกข้างนอกอ่ะคือจ่ายจ่ายจ่ายเพิ่มเติมเอาเองด้านนี้เนี่ยสนับสนุนเฉพาะค่าอาหารแล้วก็ค่าเครื่องดื่มเท่านั้นถ้าสมมติว่าคุณผ่าน Food Delivery Platform นะก็แล้วแต่ค่ะผู้ฟังเช่นค่าอาหารหกสิบบาท